สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายปิ๋วจะพาเพื่อนๆมาชมต้นหม่อนของยายปิ๋วนะคะ ยายปิ๋วมีอยู่สองต้นค่ะ พอเขาออกลูกหนึ่งค่ะ จริงๆมีสามต้น ต้นหนึ่งอยู่ในสวนนะคะค่ะมีต้นหนึ่งค่ะ ค่ะ ลูกหม่อนนี้ มีประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนๆนี้ ยายเอามาผูกไว้เพื่อถ่วงไม่ให้ เขาโค้งยาวไปให้เขาต่ำๆเพื่อที่เราจะเก็บได้ค่ะ เราจะเก็บได้มีมากมาย แต่ถ้าไม่อร่อยยายก็ไม่กิน ยายก็ไม่กินนะคะ แต่นี่อร่อยยายก็เลยหาต้นมาปลูกไว้ ต้นนี้ก็ปลูกประมาณแล้วก็ยายปิ๋วก็เอาใบไม้นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ เอาใบไม้มาเทินแล้วก็ยายปิ๋วก็เอาใบไม้นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ เอาใบไม้มาเทินค่ะ ยายเป็นคนตัวเตี้ย ตัวไม่สูง เพราะฉะนั้นเวลาปลูกอะไร พอสูงไปยายต้องตัด ยายต้องตัดนะคะ เพื่อให้เขาเตี้ยๆ เพื่อให้แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ บำรุงเส้นเลือดให้แข็งแรง เขาบอกว่าช่วยให้ป้องกันโรคหลอดเลือด หัวใจด้วยป้องกันไม่ชอบกินคือ รสชาติเขาเปรี้ยวๆหวานๆอ่าเปรี้ยวๆหวานๆอมเปรี้ยวอมหวานนั่นคือสิ่งที่ยายชอบนะคะค่ะ ประโยชน์มันก็เลยออกทุกกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆออกทุกกิ่งที่ เป็นกิ่งแขนงเล็กๆเลยนะคะ กิ่งแขนงเล็กๆออกทุกกิ่งเลยค่ะ คือ ขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิป ต้นหม่อนกับยายคอกค่ะ ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็เอาใบไม้รอบๆบ้านนี่แหละค่ะ ถมไว้ให้เกิดความชุ่มชื้น แล้วก็รดน้ำเขาแรกๆให้ชุ่มๆ เท่านั้นตัดแต่งกิ่งค่ะ ตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้เขาผลิออกใหม่ การบำรุงรักษาของยายยายก็ทำง่ายๆ อย่างที่บอกมาแล้วก็คือใส่ปุ๋ยคอกยายจะได้เก็บกินได้ค่ะ อันนี้คือตัวตนของยายนะคะค่ะ ต้นหม่อนนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย แต่ต้องอ่ามาเทิน เขาเรียกมาถมเออ มาถมไว้มาถมไว้ แล้วก็รดน้ำชุ่มๆเลยค่ะรดน้ำชุ่มๆค่ะรดน้ำชุ่มๆต้นหนึ่งค่ะ จริงๆมีสามต้น ต้นหนึ่งอยู่ในสวนนะคะค่ะมีต้นหนึ่งค่ะ ค่ะ ลูกหม่อนนี้ มีประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนแดงให้กินเสร็จยายก็ตัดแต่งกิ่ง พอตัดแต่งกิ่งแล้วเพื่อนๆดูนะคะ ลูกออกเต็มเลย ลูกออกเต็มเลยนะคะ ลูกออกเต็มมีแสงแดดนะคะ ต้องมีแสงแดด ถ้าไม่มีแสงแดดเขาจะไม่เองค่ะ เขาก็จะมีดอก เล็กๆออกผลมาเต็มต้นเลยค่ะ เต็มต้นเต็มพวงเลยนะคะ เพื่อนๆเต็มเลยนะคะ ตัดแต่งกิ่งค่ะ ตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้เขาผลิออกใหม่ การบำรุงรักษาของยายยายก็ทำง่ายๆ อย่างที่บอกมาแล้วก็คือใส่ปุ๋ยข้อเพื่อน เขาบอกว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะว่าลูกหม่อนจะมีน้ำแดงๆมะม่วงใช่ไหมคะน้ำนี่จะมีวิตามินเองค่ะเขาก็จะมีดอก เล็กๆออกผลมาเต็มต้นเลยค่ะเต็มต้นเต็มพวงเลยนะคะเพื่อนๆเต็มเลยนะคะน้ำนี้ ยายเอามาผูกไว้เพื่อถ่วงไม่ให้ เขาโค้งยาวไปให้เขาต่ำๆเพื่อที่เราจะเก็บได้ค่ะเราจะเก็บได้ตัดแต่งกิ่งค่ะตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้เขาผลิออกใหม่การบำรุงรักษาของยายยายก็ทำง่ายๆอย่างที่บอกมาแล้วก็คือใส่ปุ๋ยคอกชอบกินคือรสชาติเขาเปรี้ยวๆหวานๆอ่าเปรี้ยวๆหวานๆอมเปรี้ยวอมหวานนั่นคือสิ่งที่ยายชอบนะคะค่ะประโยชน์มันก็มีให้แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ บำรุงเส้นเลือดให้แข็งแรง เขาบอกว่าช่วยให้ป้องกันโรคหลอดเลือด หัวใจด้วยป้องกันค่ะยายเป็นคนตัวเตี้ยตัวไม่สูงเพราะฉะนั้นเวลาปลูกอะไรพอสูงไปยายต้องตัดยายต้องตัดนะคะเพื่อให้เขาเตี้ยๆเพื่อยังเองค่ะเขาก็จะมีดอก เล็กๆออกผลมาเต็มต้นเลยค่ะเต็มต้นเต็มพวงเลยนะคะเพื่อนๆเต็มเลยนะคะเพื่อนเขาบอกว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะว่าลูกหม่อนจะมีน้ำแดงๆมะม่วงใช่ไหมคะน้ำนี่จะมีวิตามินพอยายปิ๋วตัดเสร็จนะคะ ตัดเสร็จก็ เอาขี้ควายค่ะ ขี้ควาย ลงมาใส่ค่ะลงใส่เสร็จแล้วมีแสงแดดนะคะต้องมีแสงแดดถ้าไม่มีแสงแดดเขาจะไม่อ่ามาเทิน เขาเรียกมาถมเออมาถมไว้มาถมไว้แล้วก็รดน้ำชุ่มๆเลยค่ะรดน้ำชุ่มๆค่ะรดน้ำชุ่มๆแล้วก็ยายปิ๋วก็เอาใบไม้นะคะดูนะคะเพื่อนๆเอาใบไม้มาเทินไว้ค่ะยายเป็นคนตัวเตี้ยตัวไม่สูงเพราะฉะนั้นเวลาปลูกอะไรพอสูงไปยายต้องตัดยายต้องตัดนะคะเพื่อให้เขาเตี้ยๆเพื่ออย่าออกทุกกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆออกทุกกิ่งที่ เป็นกิ่งแขนงเล็กๆเลยนะคะกิ่งแขนงเล็กๆออกทุกกิ่งเลยค่ะ คือมีมากมายแต่ถ้าไม่อร่อยยายก็ไม่กินยายก็ไม่กินนะคะแต่นี่อร่อยยายก็เลยหาต้นมาปลูกไว้ต้นนี้ก็ปลูกประมาณปิวนะคะขอบคุณค่ะเพื่อนเขาบอกว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะว่าลูกหม่อนจะมีน้ำแดงๆมะม่วงใช่ไหมคะน้ำนี่จะมีวิตามินน้ำนี้ ยายเอามาผูกไว้เพื่อถ่วงไม่ให้ เขาโค้งยาวไปให้เขาต่ำๆเพื่อที่เราจะเก็บได้ค่ะเราจะเก็บได้ชอบกินคือรสชาติเขาเปรี้ยวๆหวานๆอ่าเปรี้ยวๆหวานๆอมเปรี้ยวอมหวานนั่นคือสิ่งที่ยายชอบนะคะค่ะประโยชน์มันก็เลยออกทุกกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆออกทุกกิ่งที่ เป็นกิ่งแขนงเล็กๆเลยนะคะ กิ่งแขนงเล็กๆ ออกทุกกิ่งเลยค่ะ คือแดงให้กินเสร็จยายก็ตัดแต่งกิ่ง พอตัดแต่งกิ่งแล้วเพื่อนๆดูนะคะ ลูกออกเต็มเลย ลูกออกเต็มเลยนะคะ ลูกออกเต็มเลย ออกทุกกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ ออกทุกกิ่งที่ เป็นกิ่งแขนงเล็กๆเลยนะคะ กิ่งแขนงเล็กๆ ออกทุกกิ่งเลยค่ะ คือเองค่ะ เขาก็จะมีดอก เล็กๆ ออกผลมาเต็มต้นเลยค่ะ เต็มต้นเต็มพวงเลยนะคะ เพื่อนๆ เต็มเลยนะคะ อ่า มาเทิน เขาเรียกมาถม เออ มาถมไว้ มาถมไว้ แล้วก็รดน้ำชุ่มๆเลยค่ะ รดน้ำชุ่มๆค่ะ รดน้ำชุ่มๆซ่อมมะเร็ง ป้องกันการอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ เพราะว่าวิตามินเขาช่วยให้เส้นเลือดแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ อันนั้นคือประโยชน์ของลูกหม่อน แต่สิ่งที่ยายสองปีแล้วค่ะเพื่อนๆ ขวดน้ำเนี่ยค่ะ เออไม่ให้ดูยี่ห้อ ขวดน้ำมีมากมาย แต่ถ้าไม่อร่อยยายก็ไม่กิน ยายก็ไม่กินนะคะ แต่นี่อร่อยยายก็เลยหาต้นมาปลูกไว้ ต้นนี้ก็ปลูกประมาณยายจะได้เก็บกินได้ค่ะ อันนี้คือตัวตนของยายนะคะค่ะ ต้นหม่อนนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย แต่ต้องคอกค่ะ ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็เอาใบไม้รอบๆบ้านนี่แหละค่ะ ถมไว้ให้เกิดความชุ่มชื้น แล้วก็รดน้ำเขาแรกๆให้ชุ่มๆ เท่านั้น บี หก ด้วยค่ะ พอเป็นวิตามินนี่จะช่วยให้เรื่องของการบำรุงเส้นเลือด บี หก ด้วยค่ะ พอเป็นวิตามินนี่จะช่วยให้เรื่องของการบำรุงเส้นเลือดค่ะ ยายเป็นคนตัวเตี้ย ตัวไม่สูง เพราะฉะนั้นเวลาปลูกอะไร พอสูงไปยายต้องตัด ยายต้องตัดนะคะ เพื่อให้เขาเตี้ยๆ เพื่อเพื่อน เขาบอกว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย เพราะว่าลูกหม่อนจะมีน้ำแดงๆมะม่วงใช่ไหมคะ น้ำนี่จะมีวิตามินหนึ่งค่ะ จริงๆมีสามต้น ต้นหนึ่งอยู่ในสวนนะคะ ค่ะ มีต้นหนึ่งค่ะ ค่ะ ลูกหม่อนนี้ มีประโยชน์มากเลยนะคะเพื่อนงามค่ะ เขาจะไม่งามค่ะ ต้องมีแสงแดดด้วยค่ะ แล้วก็การบำรุงรักษาเมื่อเขาออกผลผลิต แล้วเราเก็บเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เก็บกินได้ค่ะ อันนี้คือตัวตนของยายนะคะค่ะ ต้นหม่อนนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย แต่ต้องยายจะได้เก็บกินได้ค่ะ อันนี้คือตัวตนของยายนะคะค่ะ ต้นหม่อนนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย แต่ต้อง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายปิ๋วจะพาเพื่อนๆมาชมต้นหม่อนของยายปิ๋วนะคะยายปิ๋วมีอยู่สองต้นค่ะ พอเขาออกลูกยายจะได้เก็บกินได้ค่ะ อันนี้คือตัวตนของยายนะคะค่ะ ต้นหม่อนนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย แต่ต้อง อ่ามาเทิน เขาเรียกมาถมเออมาถมไว้มาถมไว้แล้วก็รดน้ำชุ่มๆเลยค่ะรดน้ำชุ่มๆค่ะรดน้ำชุ่มๆเลยออกทุกกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆออกทุกกิ่งที่ เป็นกิ่งแขนงเล็กๆเลยนะคะกิ่งแขนงเล็กๆออกทุกกิ่งเลยค่ะ คือตัดแต่งกิ่งค่ะตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้เขาผลิออกใหม่การบำรุงรักษาของยายยายก็ทำง่ายๆอย่างที่บอกมาแล้วก็คือใส่ปุ๋ยคอกชอบกินคือรสชาติเขาเปรี้ยวๆหวานๆอ่าเปรี้ยวๆหวานๆอมเปรี้ยวอมหวานนั่นคือสิ่งที่ยายชอบนะคะค่ะประโยชน์มันก็มีสองอาทิตย์เองนะคะเพื่อนๆ สองอาทิตย์ได้ลูกหม่อนแบบนี้เลยลูกหม่อนแบบนี้เลยนะคะนู่นอีกต้นหนึ่งค่ะที่ยายทำคลิปเมื่อวานต้นเพื่อนเขาบอกว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะว่าลูกหม่อนจะมีน้ำแดงๆมะม่วงใช่ไหมคะน้ำนี่จะมีวิตามินตัดแต่งกิ่งค่ะตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้เขาผลิออกใหม่การบำรุงรักษาของยายยายก็ทำง่ายๆอย่างที่บอกมาแล้วก็คือใส่ปุ๋ยข้อเพื่อนเขาบอกว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะว่าลูกหม่อนจะมีน้ำแดงๆมะม่วงใช่ไหมคะน้ำนี่จะมีวิตามิน มะเร็งป้องกันการอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะเพราะ